สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้อากาศดี สิพาเข้าป่าค่ะมื้อนี้ ไปทางใดกะตามมาเบิ่งนำกันค่ะ ไปทางใดกะอยู่ ย่างอยู่นำบ้านนำเฮือนนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตกหัวก็หยุดค่ะ ฝนตกหยุดแล้วจูลี่ก็เลยพามาเลาะนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะ มื้อนี้สิพ้อหยังบ่ เป็นคือพ้อแล้วนี่ล่ะค่ะ เบิ่งดู ใส่ได้บ่ นั่น ใส่บ่ได้ค่ะ เน่าแล้วเด้อค่ะ นี่ เห็ดมันปูเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่บ่ทันได้กินเห็ดอันนั้นนำเพิ่นดอกค่ะ บ่ทันได้กินเห็ดผึ้งค่ะ บ่ทันได้กินเห็ดผึ้งนำเพิ่นดอกพี่น้อง บ่ทันได้ออก พ้อเห็ดมันปูนึงนั่นกะ เอ้า <laughs> พี่น้อง กะต่าห้อยศอกอยู่ กะต่าหลุดอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง เอ้า กะต่าหลุดบ่ฮู้เมีย เป็นปะทั่วแท้บัดเนี่ย กะต่าห้อยศอก ย่างเตลิดเตเลย โอ้ย กะต่าหลุด ลืมคำเว้าแล้วบัดนี้ ฮอดไสแล้วเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ ไปๆ คืนไปเอากะต่า นี่พี่น้อง ปกติจูลี่สิห้อยไว้จั่งซี้ กะต่าหลุด บ่รู้เมียแหม อ่ะ ไปไปไป อันเห็ดอันผึ้งบ่ทันได้กินนำเพิ่นดอกค่ะพี่น้อง จูลี่เห็นมีแต่เห็ดมันปูนี่แหละค่ะ อันดอกหนึ่งหั่นกะเน่าแล้วเนาะค่ะ บ่แม่นเน่าดอก ขึ้นราแล้วค่ะ ขึ้นรา จูลี่เลยบ่เอา ปล่อยเขาถิ่มไว้ เดี๋ยวเลาะต่อก่อนค่ะ นี่ ป่าก็ชื้น ชื้นขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเห็ดก็จักสิทันออกหรือบ่ทันออกเนาะค่ะ ฝนก็หัวก็ตกเซา เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็บ่ทันได้เห็นอิหยังดอกค่ะ กำลังเลาะอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เห็นดอก บ่ทันได้พ้อดอกค่ะ พูดถึงกะ ฝนกะหัวก็เซาตกเนาะค่ะเนาะ ฝนกะหัวก็ตก ก่อนหน้านี้ก็แห้ง แห้งคัก เดี๋ยวให้ฝนเซาตกจัก 2-3 มื้อ อากาศแดดออกจัก วางจักคราวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ พูดถึงป่าตอนนี้กะชุ่มกะชื่นดีดอกค่ะพี่น้อง เอาหันไปทางใดละกล้องก็ได้ คือบ่หันมาหาคนนี่ นี่ป่าช่วงนี้กะชุ่มชื่น ไคอยู่ดอกค่ะ บ่แห้งคือแต่เก่าแล้วค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นตาย้านไฟป่าปานใดดอกบัดเนี่ย ไฟป่าบ่เป็นตาย้านแล้วบัดนี้พี่น้อง รอแต่ถ้าให้เห็ดขึ้นซะละบัดนี้ ถ้ารอกินเห็ดซะละบัดนี้ เบิ่งดู <laughs> เห็ดอันมันปูที่เพิ่นเอิ้น Golden Chanterelle มันสิขึ้นบ่เนาะปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา ถ้ามารอลุ้นนำกันค่ะ สรุปแล้วจุลี่ย่างไปย่างมาอยู่นี่กะบ่ทันได้พ้ออีกดอกค่ะ บ่ทันได้เห็นอีกดอก เป็นคือจั่งได้ยินเสียงคนตัดหญ้านี่ล่ะ สิแม่นพระเอกบ่น้อพี่น้อง เสียงเครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวสิลองโง่ไปเบิ่งดอกค่ะ เบิ่งพี่น้อง นี่พร้อมสิขึ้น น้อยหลาย พร้อมสิขึ้นค่ะ พร้อมสิขึ้น อ้าว อ้าว หัวก็พ้อเท่านี้ล่ะค่ะ คันบ่เอามันก็ย้านจำหม่องบ่ได้ค่ะ ย้านมางวดลุนเดี๋ยวบ่เห็นมัน มันสิเน่าถิ่มซื่อๆ เอามันไปไว้ เอาไปไว้ถ้าตื่มกัน ไปย่างเลาะ <laughs> ไปย่างเลาะแถวอื่นแล้วก็ไปหามาตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็อีกดอกหนึ่ง แต่ว่าแห้งแล้วอันนี้ นั่นแห้งแล้ว บ่แม่นแห้ง อันขึ้นรา ขึ้นรา เว้าผิดค่ะ เว้าผิด มันถืกฝนค่ะ มันถืกฝนแล้วมันก็เลยขึ้นรา คิดว่าค่ะ ปล่อยไว้หั่นละ ปล่อยไว้ให้เขาเป็นเชื้อ เป็นเชื้อไว้ มันสิได้เกิดใหม่ มันสิได้ขึ้นอีก นี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ พุ้น โอ้ ดอกนี้ใหญ่เทิงค่ะ แต่ว่าแห้งใส่บ่ได้แล้ว เอาถิ่มไว้นี่ละ แม่นบ่น้อน่ะ อันนั้นบ่แม่น อันนั้นใบไม้ค่ะ ซั่นละซั่นนะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ บ่ค่อยหมานปานใดดอก บ่มาเบิ่งก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งให้มันได้รู้ ซั่นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวออกป่าก่อนค่ะ